บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าก็เกียไก่เกียกา ไก่เป็นลูกอ่อนนะ เห็นมา เอาพี่มาทางพี่ เอ้ยอย่าเป็นไรกันเถอะกินน้ำกัน เปิดอะ บรรยากาศยามเช้า ไม่ลูกอ่อนไหมพี่น้อง ลูกหลายวะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้มาลูกหลายแต่พูดอ่ะ มันแก่ๆนะแก่หน่อยนะ แก่นะ หาพระองค์หมดโอ้ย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  อันนี้ก็ลูกหลาย บรรยากาศยามเช้าครับ ไก่นุ่มไก่นั่นน่ะออกหมดแล้ว นี่กำลังเป็นบ่าวน้อยขึ้น พ่อเพิ่น ไป เอามีแต่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตะเว็นกำลังจะขึ้นแดงๆหมด บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา